สวัสดีครับ วันนี้เรามากับเจ้า Toyota Tiger Sport Cruiser 4 Wheel เกียร์ออโต้ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ รถเป็นรถปี 2002 อายุราวประมาณ 22 ปี แต่สภาพยังดูดีเหมือนเพิ่งออกจากศูนย์ เป็นรถที่มีดีไซน์รูปร่างอันเป็นเอกลักษณ์ ดีไซน์เป็นอมตะ มองกี่ทีก็ไม่เบื่อ แม้จะผ่านไปหลายยุคหลายสมัย ก็ยังคงเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบัน มาเริ่มรายละเอียดกันที่ด้านหน้าครับ มาพร้อมกับโคมไฟแบบ multi-reflector หลอดเป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนครับ สภาพโคมไฟยังใส ไม่หมองครับ และมาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ ดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของไทเกอร์ พร้อมโลโก้โตโยต้ากันชนด้านหน้าแข็งแรงทนทาน ส่วนด้านใต้กันชนจะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้ กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียม เพิ่มความดูดีความเท่ให้กับตัวรถ สีตัวรถเป็นสีเทาแบบ two-tone และระดับสีกัน ถือว่าฮิตกันมากในยุคนั้น กระจกทุกบานติดตั้งฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อย ส่วนมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม ประตูทุกบานติดตั้งคิ้วกันสาดขนาดใหญ่ เป็นของแต่งตรงยุคตรงสมัยในยุคนั้น บันไดข้างติดตั้งมาให้ครับ เนื่องจากเป็นรถตัวสูง เพื่อให้การขึ้นลงสะดวก โป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่ และมาพร้อมล้อแม็กอลลอยตรงรุ่น ยังเป็นยาง AT วิ่งได้ทั้งทางฝุ่นและทางดำ สภาพยางยังใหม่ครับ ซื้อไปใช้ต่อได้อีกยาวๆ ในส่วนของด้านท้าย โคมไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าว และมาพร้อมการ์ดป้องกันโคมไฟท้ายตรงรุ่น มือจับฝาท้ายและกันชนท้ายเป็นแบบโครเมียมครับ ลอนสันต่างๆบนฝาท้ายยังอยู่ครบ รถไม่เคยผ่านการชน ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งอยู่บริเวณฝาท้ายครับ ในส่วนของภายใน ภายในกว้างขวางสะอาด มาพร้อมเบาะหนังทั้ง 4 ที่นั่ง ภายในกว้างขวางนั่งสบาย เบาะเป็นแบบปรับแบบแมนนวล มีมือจับสำหรับโหนขึ้นรถติดตั้งมาให้ คอนโซลเป็นสีทูโทนลายไม้ และมาพร้อมกับพวงมาลัยสีก้าน จับถนัดมือ หน้าปัดเรือนไม้เป็นแบบสีฟ้า ดูเท่ดูดีมีสไตล์ วิทยุเครื่องเสียงติดตั้งมาให้ และระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกใช้งานง่าย เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้4 สปีด ใช้งานง่ายแม่บ้านก็ขับได้ และมาพร้อมกับเกียร์โฟวิน สามารถไปได้ทุกที่ที่มีทาง ในส่วนของเครื่องยนต์ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 3.0 ลิตรรหัส 1 KDFTV อัดอากาศด้วยระบบเทอร์โบ ด้วยเครื่องรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความแรงและความทนทาน การบำรุงรักษาง่าย อะไหล่หาได้ตามร้านอะไหล่ทั่วไป ห้องเครื่องสภาพสวยงามสะอาดสะอ้าน สำหรับภาพช่วงล่างไปชมกันครับ รถสามารถขับเดินทางไกลได้สบายๆ แล้วรถคันนี้ราคาอยู่ที่ 239,000 บาท สามารถดูรถได้ที่ตัวเมืองนครปฐมครับ หากสนใจจะมีรายละเอียดและเบอร์โทร อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ควรไปดูรถ และตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ และผู้ไม่หวังดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ